เพราะร้านชั้นขนมหวานไปได้สวยพิธีกรหนุ่มเอิร์ธสันก็เลยขอมาถ่ายทอดประสบการณ์การทำธุรกิจอาหารในงาน makro-horeca มหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ 5 ภายใต้แนวคิดเพิ่มมูลค่าธุรกิจ ต่อยอดความคิดอย่างสร้างสรรค์ซะเลย นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีหนุ่มดุ๊กพานุเดชหนุ่มพลตันทเสถียรและเชฟหนุ่มรุ่นใหม่อีกบันมาโชว์การปรุงอาหารและเสริมทักษะสร้างไอเดียสดใหม่ให้แก่คนที่มาร่วมงาน งานนี้หนุ่มสันก็ยังฝากบอกดังๆมาว่า
ใครที่ชอบอาหารงานกินว่าไม่ควรพลาดเพราะก็จะมีร้านเด็ดๆบริษัทที่แบบว่าออกร้านโอ้โหไม่ว่าจะเป็นแบบว่าข้าวของเครื่องใช้อะไรที่เกี่ยวกับครัวหมดนะครับใครที่กำลังมีความสนใจในแง่ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นแบบร้านอาหารร้านขนมร้านเครื่องดื่มแม้กระทั่งร้านเล็กร้านใหญ่ก็ตามครับแวะเข้ามาที่นี่เขามีแบบมีเวิร์กช็อปมีแบบมีคนมาสอนทำกับข้าวมีคนมาให้ไอเดียนะครับ2วันสุดท้ายครับเสาร์อาทิตย์ Impact เมืองทอง Hall 2ครับ